السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين وعلى آله وأصحابه أجمعين. สุขสวัสดีนะครับเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่ท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังนะครับรายการโต๊ะรับแขกทุกท่านนะครับ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน นะครับที่เราอ่านกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยประกอบไปด้วย30ยุซ ซึ่ง30ยุซก็ประกอบไปด้วย114ซูเราะห์ แต่มีอยู่ซูเราะห์หนึ่งนะครับที่อิหม่ามชาฟิอีรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าเป็นซูเราะห์อันกิฟายะห์หมายความว่าเป็นซูเราะห์แห่งความพอเพียง คำว่าพอเพียงตามนัยยะของอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยท่านได้บอกว่า ถ้าหากมั่นแม้นว่ากุรอานทั้งเล่มเนี่ยนะครับ30ยุซเนี่ยไม่มีเลยนะครับ114ซูเราะห์เนี่ยไม่ประทานลงมาให้กับมนุษยชาติ แต่เว้นไว้แต่ว่ามีซูเราะห์เดียวที่ประทานลงมา อิหม่ามชาฟีอีบอกว่าละกะฟัต แค่ซูเราะห์เดียวเนี่ยเพียงพอแล้วในการดำรงชีวิต และท่านอิหม่ามชาฟีก็ได้เฉลยนะครับซูเราะห์ที่ว่านั้นก็คือซูเราะห์อัลอัศรี หรือซูเราะห์วัลอัศรีอินนัลอินซานะลาฟีคุสรินอิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮัตวะตะวาซอบิลฮักวะตะวาซอบิศศอบร สามอายะห์ นะครับซูเราะห์นี้สั้นมากนะครับคิดว่าเด็กๆเยาวชนเนี่ยจำกันได้ดีอยู่แล้ว แต่อิหม่ามชาฟีอีบอกว่าซูเราะห์สั้นอย่างนี้แหละ3อายะห์เนี่ยแหละ ถ้าหากว่ากุรอานทั้งเล่มไม่มีเลยนะครับมีแค่ซูเราะห์เดียวในการดำเนินชีวิตเนี่ยถือว่าพอแล้ว เพราะซูเราะห์วัลอัศรเนี่ยกล่าวทุกอย่างนะครับกล่าวไว้แบบรวบรัดทุกอย่างในความเป็นอิสลามอย่างสมบูรณ์แบบมาก เปิดอายะห์มาว่าวัลอัศรี ขอสาบานนะอัลเลาะห์สาบานไว้กับกาลเวลา ที่ต้องสาบานกับกาลเวลาเพราะกาลเวลามีการเปลี่ยนผันตลอดนะครับจากวันเดือนปีชั่วโมงนาทีนะครับเปลี่ยนตลอดเลยกาลเวลา และพอเวลาการเวลาเปลี่ยนคนเราก็เปลี่ยนตามกาลเวลา นะครับเมื่อก่อนไม่มีก็เกิดมามีพอเวลามีเป็นเด็กก็แก่พอแก่ก็เสียชีวิตนะครับตามวัฏจักรตามรูปแบบอาดะห์ เวลาเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะครับ และต่อมาอายะห์กุรอานนะครับอายะห์ที่2ของซูเราะห์นี้บอกว่าอินนัลอินซานะลาฟีคุสริน แท้จริงมนุษย์ทุกคนนะครับอยู่ในสภาพที่ขาดทุนทั้งหมด เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่มีกำไรเลยในดุนยา นะครับฟังดูแล้วน่าเศร้านะครับแต่ว่าจะมี ลักษณะดังต่อไปนี้แหละที่จะพ้นสภาพจากการเป็นผู้ที่ขาดทุนเนี่ยกลายเป็นมีกำไร ก็คืออิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮัตวะตะวาซอบิลฮักวะตะวาซอบิศศอบร 4ลักษณะด้วยกัน นะครับอันแรกคือต้องมีอีมานเลยอิลลัลลซีนะอามานูอีมานอันที่สองวะอามิลุสซอลิฮัตประกอบคุณงามความดี อันที่สามวะตะวาซอบิลฮักสอนกันในเรื่องสิ่งที่เป็นสัจธรรมและอันสุดท้ายก็คือวะตะวาซอบิสซอบรี เตือนกันให้มีความอดทน4ลักษณะ คุณธรรมสุดยอดนะครับที่กล่าวไว้ในซูเราะห์วัลอัศรีที่อิหม่ามชาฟีอีเน้นเลยว่า พอแล้ว ถ้ากุรอานไม่มีมีแค่ซูเราะห์เดียวเนี่ยพอ ลักษณะที่หนึ่งนะครับ ความมีอีมาน สี่ลักษณะที่กล่าวไว้ในซูเราะห์เนี่ยมันทำยากทั้งหมดเลยนะครับไม่มีลักษณะใดเลยที่จะทำได้ง่ายๆอันแรกการมีอีมานก่อน การมีอีมานนี่ก็ยากแล้วแต่การเป็นมุสลิมเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพียงแค่เราศรัทธา แค่เราปฏิญาณตนนะครับว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้านบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลเนี่ยและบัตรประชาชนก็ขึ้นว่าเป็นศาสนาอิสลามนี่คือเป็นมุสลิมง่าย แต่ว่าเป็นมุมินเป็นคนอีมานเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่จะทำได้ แต่ถ้าทำได้เมื่อไรเนี่ยพ้นสภาพสถานะความขาดทุนทันที นะครับถือว่าเป็นกำไรแล้วในการที่เราเป็นมนุษย์เนี่ย เพราะว่าถ้าเราอีมานนะครับ ทุกอย่างเลยชีวิตในการดำเนินชีวิตเนี่ย จะเป็นไปได้ แบบ คล่องตัวนะครับชีวิตอาจจะเจออุปสรรคแต่ว่าถ้ามีอีมานมันก็จะผ่านไปได้โดยง่าย นะครับ และอีกอย่างหนึ่งประเด็นที่ว่าสังคมเราเนี่ยที่มันมีปัญหาการทุกวันนี้เนี่ย แล้วก็ความพัฒนาของศักยภาพมุสลิมที่ไม่สูงมากเนี่ยเป็นเพราะว่าอีมานระดับอีมานไม่สูง ที่ระดับอีหม่านไม่สูงเพราะพวกเรายังไม่ตื่นกัน นะครับ ต่างศาสนาเขาเริ่มตื่นกันแล้วท่านพี่น้อง กระแสคนตื่นธรรมมาแล้ว นะครับต่างศาสนาตื่นแต่ว่าคนมุสลิมเราล่ะตื่นหรือยังครับไซนาอาลีกะรอมัลลอฮุวะญะฮะบอกว่าอันนาซุนิยามุน มนุษย์ทุกวันเนี่ยหลับอยู่ไซนาอาลีพูดไว้ก่อนนะครับคนตื่นธรรมเนี่ยพูดทีหลังนะครับไซนาอาลีบอกว่าอันนาซุนิยามุนมนุษย์ทุกวันเนี่ยหลับ ฟะอิซามาตูอินตะบะฮูตายเมื่อไหร่แล้วเพิ่งจะตื่น ถามว่าท่านพี่น้องไปตื่นตอนนั้นเนี่ยทันไหมล่ะครับ ไปตื่นรู้เอาตอนที่เราจะตายไปแล้วเนี่ย ไปตื่นรู้ว่าอาซาบกุโบรมีจริงการทรมานในหลุมกุโบรมีจริงนะครับการฝ่าฝืนคำสั่งของอัลเลาะห์เนี่ยมีการทรมานจริงๆนรกญะฮันนัมมีจริงมีภาพไม่เห็นฉายให้เห็นเลยในตอนที่เราอยู่ในกุโบร ไปตื่นรู้ตอนนั้นเนี่ยไม่ทันแล้วท่านพี่น้อง เราในฐานะมุสลิมเนี่ยต้องตื่นตั้งแต่วันนี้ ถ้าวันนี้เราไม่ตื่น เราหลับไปกับดุนยานะครับฝันนะครับพอหลับแล้วก็จะเพ้อฝันความสบายในดุนยา พยายามหาอาชีพที่มั่งคั่งที่สุดพอหวังว่าเราจะมีชีวิตที่เป็นอมตะไม่คิดว่าจะตายนะครับหาที่อยู่หาทรัพย์หาอะไรที่คิดว่าเราเนี่ย จะประคองชีวิตเนี่ยให้ยาวๆเลยแต่หารู้ไหมว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องจากไป ทรัพย์สินที่เราขวนขวายไว้ต้องเป็นมรดกให้กับลูกหลาน เราก็จะไม่ได้ใช้แล้วหลังจากนั้น นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องตื่นนะครับเป็นคำเตือนจากไซนาอาลีกะรอมัลลอฮุวะญะฮะ นะครับให้เราตื่นรู้นะครับตื่นรู้ว่า ต้องอีหม่านได้แล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับการอีหม่านเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ลึกอยู่ในจิตใจ ไม่สามารถที่จะแสดงออกมาให้ใครเขาเห็นได้แต่ถ้าวันนี้เรายังไม่ตื่นนะครับเราไปตื่นรู้วันนู้นเนี่ยเราไปขอดุอาว่าร็อบบะนาอับซอรนาวะซะมิอ์นาฟัรญิอ์นานะอ์มันศอลิฮะอินนามูกินูน ไปยกมือดุอาต้นนี้ในวันที่เราตายไปแล้วเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาไม่รับแล้วนะครับตอนนั้น ดุอาบทนี้มีความหมายว่าไงครับร็อบบะนาองค์อภิบาลแห่งเราอับซอรนาวันนี้เราเห็นแล้ว ว่ามุงกัรนากิรหน้าตาเป็นยังไงการ สอบถามคนตายในกุโบร์เป็นยังไงเห็นแล้ววันนี้ อับซอรนาวะซะมิอ์นาได้ยินแล้วนะครับเสียงค้อนของมาลาอิกะฮ์เนี่ยทุบลงไป7ชั้นแผ่นดินเนี่ยได้ยินแล้ว ฟัรญิอ์นาโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดนำฉันกลับมาเถอะกลับมาดุนยาอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเพื่อที่จะปฏิบัตินะมันซอลิฮะเพื่อที่เราจะกลับมาทำดี นะครับอินนามูกินูนไปยอมรับต่ออัลลอฮ์ตะอาลาว่าฉันเนี่ยเชื่อแล้วอยากเห็นแล้วว่าโอ้ย อาซาบกุโบร์มีจริงเนี่ยเพิ่งจะไปตื่นรู้ว่าตอนนั้นน่ะมันไม่ทันนะครับท่านพี่น้อง ต่อมานะครับในซูเราะห์วัลอัศพูดว่าวะอามิลุสซอลิฮัตแน่นอนผลพวงจากการอีหม่านจะนำสู่ให้เราเนี่ยปฏิบัติการงานที่ซอลิฮัต อามันที่ดีนะครับ ละหมาดอามันที่ดีแต่ว่าถ้าละหมาดแล้วปราศจากความมีอีหม่านเนี่ยละหมาดก็กลายเป็นหายนะทันทีนะครับเราต้องมีอีหม่านแล้วไปละหมาดนี่แหละเรียกว่าอามิลุสซอลิฮัต เพราะอะไรครับ ไม่มีกิซอหนึ่งเรื่องเล่านะครับผมจะเล่าให้ฟัง มีคนมาถามมีชายคนหนึ่งมาถามอิหม่ามอบูฮานิฟะห์ มาถามเกี่ยวกับปัญหาดุนยา ว่าเขาเนี่ยทำสตังหายก็คือชายคนหนึ่งเนี่ยเขาเนี่ยเอาสตังเนี่ยใส่ไว้ในไหแล้วก็ฝังไว้ใต้ดินถ้าพี่น้องนึกภาพตามนะครับฝังไว้ใต้ดินแล้วเผอิญว่าหลังจากนั้นเนี่ยเกิดอุทกภัยน้ำท่วม มันก็ทำให้ก้อนหินอะไรต่างๆนานาเนี่ยมาลบตะนอที่เขาทำไว้ว่าเขาฝังไว้ตรงไหน คนโบราณเนี่ยเวลาฝังทรัพย์สินเขาจะทำตำหนิไว้ว่าตรงนี้แหละ ที่เขาฝังไว้เผอิญว่าหายเพราะน้ำท่วมไงน้ำท่วมแล้วก็อะไรมันก็บังไปหมดดินเดินก็สลายไอ้สิ่งที่เขาทำตะนอไว้ก็หายหมดเลย ก็ไม่รู้ทำยังไงดีหาสตังค์ไม่เจอ ก็ไปปรึกษาอบูฮานิฟะห์ซึ่งเป็นผู้รู้ทางศาสนาก็ไปบอกเนี่ยแหละอิหม่ามช่วยฉันด้วย ฉันหาสตังค์ไม่เจออบูฮานิฟะห์ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าท่านเป็นนักวิชาการนะครับไม่ใช่กรมตำรวจแล้วก็ไม่ใช่พิสูจน์หลักฐานที่จะแบบมาหาของพวกนี้ ถ้าเป็นนักวิชาการเป็นผู้รู้ศาสนา ท่านก็นั่งแล้วฉันจะช่วยท่านยังไงล่ะเนี่ยฉันก็เป็นผู้รู้ศาสนาใช่ไหมเป็นผู้นำทางศาสนาไม่ได้เป็นตำรวจไม่ได้เป็นหน่วยพิสูจน์หลักฐาน ชายคนนี้ก็บอกว่าน่าคือรบเร้าอย่างนั้นแหละ บอกอยากจะให้อิหม่ามช่วยให้ได้ อิหม่ามอบูฮานิฟะห์ก็เลยแนะนำว่าเอางี้ เดี๋ยวหลังอิชานะ หลังอิชานั่นแหละท่านไปเลยอยู่คนเดียวเลยปลีกวิเวกไปเลย แล้วก็ละหมาดสุนัตซะแล้วพอเวลานอนเสร็จตื่นขึ้นมาก็ตะฮัจญุดซะหน่อยนะ ทำหน่อยนะแล้วก็ผลลัพธ์เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอกด้วย ชายคนนี้ก็ทำตามที่อิหม่ามอบูฮานิฟะห์บอก ก็ไป ปึ๊บเช้ามาเลยตัดภาพแล้วกันไม่เราต้องเดี๋ยวรู้ผลลัพธ์เช้าตัดภาพตอนเช้าเลย เช้ามาก็วิ่งแบบดีใจนะหน้าตาตื่นมาหาอิหม่ามอิหม่ามฉันเจอแล้วแหละไอ้ที่ว่าไหที่ฝังทรัพย์สมบัติไว้อยู่ตรงไหน อิหม่ามเขาก็ถามเอ้าไปเจอมาได้ยังไงล่ะ ก็เพราะเวลาฉันละหมาดเนี่ยนะเวลาทำตะฮัจญุดเนี่ยนะปึ๊บมาแล้ว ฉันก็เริ่มนึกพอละหมาดเสร็จฉันก็เริ่มนึก ตอนฉันฝังเนี่ยฝังไว้น่าจะประมาณนี้แล้วก็กระแสน้ำนะคำนวณจากกระแสน้ำคำนวณจากทิศทางลมคำนวณนี่คำนวณมาก็เลยหาจนเจอ เอาอิหม่ามอบูฮานิฟะห์บอกว่ารู้ไหมว่าที่เจอเนี่ยเพราะว่าชัยฏอนนะ อิหม่ามอบูฮานิฟะห์หลอกยืมมือชัยฏอนมาช่วยในการหาของเพราะว่าเวลาบ่าวเราเนี่ยนะครับมนุษย์เราเนี่ยเวลาทำความดีเนี่ยจะโดนชัยฏอนหลอกล่ออบูฮานิฟะห์เนี่ยแนะนำให้ชายคนเนี่ยไปทำการละหมาดตะฮัจญุด ไปละหมาดนะครับไปทำอิบาดะห์ไปทำละหมาดสุนัตอะไรเสริมต่างๆนานาชัยฏอนไม่ยอมให้เราทำแน่นอน มันเลยไปหลอกให้เราเนี่ยคิดกับเรื่องทรัพย์สมบัติจนกระทั่งมันให้เราหาเจอเพื่อเราจะได้เลิกละหมาดเลยจริงไหมท่านพี่น้องถ้าหาเจอแล้วก็ไม่ละหมาดแล้วเป็นเราอะนะ อิหมัมแนะนำมางั้นบอกให้ละหมาดเวลาเราละหมาดไปแล้วก็นึกไปกระแสน้ำมันก็น่าจะพัดอย่างนี้นะแล้วก็พิจารณานะตามสาเหตุตามสาเหตุของมันเนี่ย ไปนู่นไปนี่จนกระทั่งหาเจอจำได้ว่าทิศทางมันจะไปตรงไหนก็ลองเดินตามปุ๊บไปมาเจอจริงๆท่านพี่น้อง นี่ชัยฏอนมันต้องการจะเล่นงานเราทุกอย่างนะครับมันจะไม่ยอมให้เราเนี่ยอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์แบบ 100% เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องมีอีหม่านที่เข้มแข็งเพื่อที่ได้ปฏิบัติแบบอามัลซอลิฮะห์ที่จะหลุดพ้นจาก กลอุบายของชัยฏอน ต่อมาลักษณะต่อมานะครับในซูเราะห์วัลอัศรลักษณะที่3วะตะวาซอบิลฮักนะครับ สอนกันเตือนกันในสิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริง ความจริงเป็นสิ่งที่พูดยากนะครับหรือว่าที่ภาษาชาวบ้านเรียกกันว่าความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายแต่คนพูดความจริงระวังจะตาย มันเป็นแบบนี้นะครับจริงๆนะครับสื่อสังคมปัจจุบันเนี่ยเรา บางทีความจริงพูดไม่ได้ คือเรื่องยากเลยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยขาดทุน เพราะว่าในฐานะที่ใครก็ตามนะครับที่มีความรู้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นระดับจุฬาราชมนตรีหรือว่าอุลามะอะไรใหญ่โตหรอกแค่พอจะมีความรู้บางด้านบางศาสตร์เนี่ย จำเป็นจะต้องไปบอกไปสอนนะ ถ้าไม่สอนก็จะโดนสอบสวนอยู่ดีกุลลุกุมรอเอ็นวะกุลลุกุมมัสอูลุนอัรรออียะติฮีแต่ละคนมีหน้าที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะสอบสวนนะครับว่าข้าเนี่ยให้ความโปรดปรานแก่เจ้าเนี่ย ให้วิชาความรู้ไปเนี่ยให้เจ้ารู้ด้านนี้เนี่ยทำไมเจ้าไม่แบ่งปันไม่ไปสอนไม่ไปทำหน้าที่ โดนนะครับ เพราะฉะนั้นมีหน้าที่ในการที่เราจะต้องพูดความจริงก็คือต้องนำเสนอความจริงนะครับเป็นนักวิชาการเมื่อใครมาถามเราต้องกล้าในการที่จะตอบความจริงนะครับถึงแม้ว่าความจริงอันนั้นน่ะมันจะทำให้เราต้อง พังเลยก็ตาม นะครับนี่คือสัจธรรมและก็ความจริง นะครับแต่เป็นเรื่องยากนะครับด้วยกับการแคร์สังคมนะครับการ ที่เราจะพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเป็นขัดกับกระแสเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ คิดหนัก นะครับซึ่งถ้าหลุดพ้นได้เนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องที่เราเนี่ยจะพ้นภาระไปแล้วคือเราไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงสังคมก็ได้ แต่เมื่อมีคนมีมัสอะละห์มาถามเนี่ยเราจะเป็นจะต้องตอบ ซึ่งเมื่อตอบไปแล้ว เขาจะปฏิบัติตามไม่ปฏิบัติตามไม่ใช่เรื่องของเราแล้วคือพ้นหน้าที่หน้าที่ใครหน้าที่มันนะครับ อัลเลาะห์ตะอาลาก็ให้หน้าที่มาคนที่มีสตางค์ร่ำรวยมีหน้าที่ในการซอดาเกาะห์ในการบริจาคถ้าไม่บริจาคอัลเลาะห์ก็สอบสวนในทรัพย์สินที่อัลเลาะห์ให้ไปคนมีความรู้มีหน้าที่ชี้ ถ้าไม่ชี้โดนอีกเหมือนกัน นะครับ เนี่ยมัดทุกอย่างนะครับมันก็เป็นแบบนี้แหละครับวัฏจักรแห่งอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราสอบสวนทุกอย่างนะครับต่อมาลักษณะสุดท้ายนี่ก็ยากเหมือนกัน ว่าตะวาซอบิซอบรีเตือนกันให้มีความอดทน พอเวลาเตือนกันให้มีความอดทนเราก็จะโดนสวนกลับมาว่าคุณไม่เป็นฉันคุณไม่รู้หรอกว่าฉันโดนอะไรมามั่งก็ใช่ก็เพราะไม่เป็นนั่นแหละ ฉันโดนอะไรมั่งท่านก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ละคนมีบททดสอบที่ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าพยายามนะครับพยายามมีสติแล้วก็เลี่ยงคำพูดอะไรในแนวนี้ว่าคุณเนี่ยเป็นฉันไม่รู้หรอก อย่าพยายามอย่าพูดเพราะทุกคนน่ะโดนบททดสอบ ไม่มีใครนะครับที่เกิดมาบนโลกดุนยาแล้วชีวิตจะราบเรียบตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งตายไม่มี ซูเปอร์ไฮเวย์หรือว่าทางด่วนเนี่ยที่เรามองว่าถนนสายจะดีนะลองไปวิ่งจริงๆดิหลุมก็มีท่านพี่น้อง หลุมก็มีแอ่งน้ำก็มีบางทีวิ่งวิ่งมาฉลับ ลงข้างทางนะครับมันเป็นแบบนี้ ทุกคนโดนบททดสอบหมดแต่เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าแต่ละคนโดนอะไรบ้างพอเวลาคนที่เขามาเตือนเราให้เราเนี่ยมีความซอบัตนะมีความอดทนนะเนี่ยเราก็จะต้องฟัง นะครับแล้วก็ปฏิบัติตาม นะครับอย่าได้ไปอคติซึ่งกันและกัน นะครับนี่ก็เป็น4ลักษณะนะครับที่ใครก็ตามมีอยู่ในคนคนนั้นเนี่ยเขาจะพ้นสภาพในการขาดทุนในชีวิตในดุนยา การอยู่ดุนยาถ้าไม่ขาดทุนก็ถือว่ากำไร ถ้าการที่กำไรก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว นะครับถือว่าชนะนะครับก็ได้อัฟลาฮะมันตะซักกะ คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ขัดเกลาตัวเองนะครับ4ลักษณะในขัดเกลาตัวเองได้ทุกข้อเลยนะครับพูดในเรื่องของสัจจะความจริงนะครับในเรื่องความอดทนในเรื่องการอีหม่านอามันซอลและนะครับ4ข้อพอแล้วนะครับอิหม่ามชาฟีบอก นะครับสำหรับเราถ้าเราขี้เกียจจะไปค้นคว้าเยอะนะครับเอาซูเราะห์นี้แหละตั้งเลยตามที่อิหม่ามชาฟีแนะนำนะครับแล้วก็ปฏิบัติ4ลักษณะนี้ก่อนนะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับถ้าเรามีโอกาสทำได้ครบ4ข้อก็อัลฮัมดุลิลละห์อิหม่ามชาฟีบอกกะฟัตนะครับปฏิบัติ พอเพียงนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เราจะไปค้นคว้าต่อหรือว่าไปต่อยอดเพิ่มเติมก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับสุดท้ายนี้นะครับสิ่งใดก็ตามที่ผมพูดไปแล้วนะครับเป็นสิ่งที่ดีก็ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามสิ่งใดก็ตามที่พูดไปแล้วมีข้อบกพร่องนะครับผมก็มนุษย์คนหนึ่งนะครับมันก็มีข้อ บกพร่องบ้างนะครับก็ขอให้ท่านพี่น้องเนี่ยปล่อยผ่านแล้วก็ มาอัฟให้กับผมด้วยนะครับอัลลอฮุลมุวัฟฟิกวัลมุสตะอานวะอะลัยฮิตตุกลานวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์